ใบงานต่อไปนะครับประวัติ ของศาสดานะครับของศาสนาอื่นก็จะมีคริสต์กับอิสลามด้วยกันนะครับมีคริสต์กับอิสลาม มาเติมคำพร้อมกันดีกว่านะครับ อันแรกก็คือเติมว่าอะไรพระเยซู พระเยซู เป็นชาวยิวประสูติที่หมู่บ้าน อะไรครับเบธเลเฮม เบธเลเฮมนะครับ มารดาชื่ออะไรมารดาชื่อว่ามาเรีย บิดาชื่อว่า โยเซฟ ได้พบกับใครดีพบกับ นักบุญโยฮัน นักบุญโยฮัน และได้รับศีลล้างบาป ได้รับศีลล้างบาป ศีลล้างบาปคือมนุษย์เกิดมาทุกคนเนี่ยเขาเชื่อว่าทุกคนมีบาปติดตัวจำเป็นต้องล้างบาปเพื่อให้ตัวเองนั้นบริสุทธิ์ พระเยซูได้เข้าป่าเพื่อ บำเพ็ญพรต และ นมัสการพระเจ้า พระเยซูได้ประกาศหลักคำสอนและได้ เผยแผ่ศาสนาคือนำศาสนาเนี่ยไปสั่งสอนคนอื่น ให้คนอื่นได้ปฏิบัติยึดถือตามพระเยซูจึง ทำให้นักบวชชาวยิวใส่ความพระเยซูจึงต้อง ถูกประหารชีวิต โดยการตรึงบนไม้กางเขน ต่อไปอิสลามบ้างนะครับมีใครบ้าง ท่านนบีมูฮัมหมัด ประสูติที่เมืองมักกะ เป็นบุตรของนายคอดียะห์ และนางอะไร นาง อามีนะห์ แต่งงานกับนางอามีนะห์วันหนึ่งท่านได้ไปหาความสงบ ในถ้ำบนภูเขาที่ชื่อว่าฮีรอนะครับ มีทูตสวรรค์นะครับ นำอะไรดีนำโองการพระเจ้า นำโองการพระเจ้า มาประทานแก่ท่านท่านได้ ประกาศศาสนา ให้บูชาพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว ซึ่งพระเจ้าองค์นั้นก็คือพระอัลเลาะห์นั่นเองนะครับ เรียบร้อย ถ้าทำไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูก็ stop นะครับ แล้วก็จดตามนะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ